สวัสดีครับ ครูวัฒน์จัดไปคลิปนี้จะพาไปชมการแสดงของน้องๆในการประกวดเชียร์ลีดเดอร์ของกีฬาสีนะครับ จริงๆแล้วตอนต้นคลิปเนี่ยก็จะเป็นการแสดงที่มีดนตรีประกอบทีนี้กลัวจะติดปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์เลยต้องเอาเสียงออกนะครับ มีหลายสีนะมีสีสีด้วยกันคือ สีชมพู สีฟ้า สีแสดแล้วก็สีเขียว
เชียร์ลีดเดอร์สีชมพูครับ
เรามาเริ่มที่สีชมพูก่อนเลยครับ ฉากนี้ก็เป็นการใช้ดนตรีประกอบการแสดงนะครับ ก็ ต้องใช้เสียงผู้พากย์เจ้าเป็นการปิดเสียงไปไม่งั้นโอ้โหจะจะน่าชมมากกว่านี้เนาะถ้าเปิดเสียงดนตรีประกอบนะครับ มันเป็นข้อจำกัดเนาะเรื่องของลิขสิทธิ์ในการนำเสียงมาใช้ในคลิปนะครับ ก็เลยต้องขออนุญาต เอาเสียงของผมแทนกันแล้วกัน <laughs> ชมกันต่อเลยครับ เข้าแล้ว
ลงสนาม สามสี่ลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเรามาเชียร์ชิงเอาชัยไม่มีใครห้ามลุกเรามาเชียร์เป็นแรงช่วยด้วยใจของเพื่อนพ้องชมพูจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใครหนึ่งสองสามสี่เอ้าเลือดเลือดเลือดชมพูของเรา มีมีมีสีสันเข้มข้นใครใครใครเข้ามาผจญคงคงคงจะต้องแพ้พ่ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ชาวบ้านสอนไล่ลำสวงสวรรค์ ที่ผิวพรรณผุดผ่องเท่าหน้าอก เดินเยียงย่างลากไปยกเอวส่ง ตบมือลงความสูงมาตามพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าห เจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ขออัญเชิญบทเพลงประจำสถาบันมา ราชประชานุเคราะห์สิบห้ามา ราชประชานุเคราะห์สิบห้า เอา อาร์ พี จี
พร้อมดีนะ
เรียนเก่าแสนภูวิทยาประสาทกระดงองค์อาจเก่งกาจศาสตร์และศิลป์ พัฒนาการศึกษาไม่รู้สิ้น งามหิมเชียงแสนแต่ละหน้า วิชาการเลิศล้ำก้าวไกล มีวินัยคุณธรรมจิตอาสา บูรณาการสร้างความรู้ภูมิปัญญา ราชประชามุ่งเน้นสร้างคนดี พระราชดำริเราตามงานศึกษาต่อ ตามคำว่ารู้เพียงพอรู้อดออม ประพฤติดีมีเมตตาวาจาอ่อนน้อม และข่าวพร้อมเราร่วมใจสามัคคี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อา บี ซี บี เอฟ จี เอล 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 ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่ บุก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 ข้าบุกข้าบุกเข้าใจไวไวไวเอาชิงเอาชัยมาให้สีเราสู้เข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 าแล้วเรามาบุกบุกบุกห้าหกเจ็ดแปดมานะอดทนที่สุดคนของนักกีฬาว่องแคล่วเก่งกล้านักกีฬาต้องสามัคคีสปิริตสปิริตนักกีฬาต้องรักษาไว้ให้จงมีพระเกียรติศักดิ์พระเกียรติศักดิ์เพื่อสามัคคีเพื่อสามัคคีพวกเราจงมีน้ำใจนักกีฬาอายุ เจ็บมือนะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ช่วยด้วยใจ เอาไว้เชิดชูหน้าชมพูของข้า ขอมาอวดเก่ง ไม่ว่าใคร รู้ได้ด้วยใจนักเลงมึงไม่ว่าเก่ง ไม่ว่าผู้ใดมึงอ้าววันเดียวนั้นมันมาเด่นสุดใจมันคึกไม่นึกบาดฝันใจเรานั้นกระสันต่อศึกใจมันคึกไม่นึกบาด
ต่อไปเป็นการแสดงของคณะสีฟ้านะครับ โอ้แต่งตัวได้สวยสดงดงามเลยทีเดียว อย่างที่ผมนำเรียนตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละครับว่าการใช้เสียงมาประกอบคลิป การใช้เสียงเสียงที่ใช้ในการแสดงเนี่ย ผมไม่มั่นใจเรื่องของลิขสิทธิ์เสียงเพลงหรือเสียงซาวประกอบนะผมก็เลยต้องปิดเสียงก็เอาเป็นว่าดูการแต่งกายดูการเตรียมความพร้อมของน้องๆประกอบไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยดู อ่า บางส่วนที่มันไม่ต้องมีเสียงประกอบนะครับพร้อมแล้วครับชมเลยครับ
เอามา หา มาหาหน้าส่งการนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สุดยอด